สวัสดีค่ะช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ ชมวิวหมู่บ้านพี่น้องจ้า ชมวิวหมู่บ้านเนาะกันเนาะ มาย่าง หลังจากฝนตก ฝนตกเช้าอ่ะ วางประมาณตอนเก้าโมงเช้าแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเนาะ อีสานฝรั่งก็เลยออกมาย่างพี่น้อง เมืองฟ้ามืดจะคืออยู่ มันจะตกลงมาอีกอยู่ แดดเราก็มืดแดดเราก็มืดอยู่สาดนี่แหละพี่น้อง บ่มีหยังดอกมาชมวิวพี่น้องเนาะชมวิว วิวทิวทัศน์ ชมวิวพี่น้อง จะออกไปข้างนอกก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องข้าเฮ็ดอีหยังเจ้าของอยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำบ่ทันแล้ว เจ้าจ้อยก็เลยขอพ่อใหญ่ออกมาย่างจักหน่อยก่อน ให้พ่อใหญ่เฮ็ดผู้เดียวนะพี่น้องเนาะ ปูโฟมซื่อดอก ปูโฟมอื่นยังจะได้ปูกระเบื้องยังจะได้เฮ็ดซอยกัน ออกมา หางานส่งจักหน่อยกัน <laughs> ออกมาย่างข้างนอกพี่น้องจ๋า ออกมาย่างชมวิว ชมวิวข้างนอก หนาวพี่น้องฝนตก ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อยามคืน เช้ามานี่ถนนเปียกเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ยายจอยเลยออกมาย่างเล่นบ่หนาวปานใดดอกนุ่งบางๆพี่น้องมื้อนี้ บ่ค่อยหนาวเนาะค่ะเนาะ ย่างพี่น้อง มันย่างออกกำลังกายจักหน่อย ยายจอยโยกปูน ก่ออิฐอันอ่างอาบน้ำ ปวดหลังมื้อนี้ยายจอยขอพักเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อใหญ่เฮ็ดผู้เดียว ยายจอยก็เลยย่างออกมาย่างข้างนอกพี่น้องจ้ะ น้ำแห้งแห้ง ฝนมันตกบ่ขาดจักเทื่อ ฝนตกบ่เศร้าจักเทื่อหลายน้ำกะ คุณ คันหน้าฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ยเขียดโม่เนาะ คันมันแดดนี่ จักหน่อยเนี่ย เมษาพฤษภาเขียดโม่นี่พี่น้องมันอยู่น้ำข้างๆนี่น้ำข้างนี่ นี่ น้ำข้างคลองน้ำนี่เขียดโม่มันตัวใหญ่พี่น้อง แต่ไปกินบ่ได้เด้อเด้อห้ามกิน กินก็เสียเงินโลดล่ะ <laughs> กันกินเขียดโม่ เฮ้ย น้ำไหมพี่น้อง นี่ ให้ทายเมืองตะน้ำเอาหมดเนี่ย ฝนตกแห้งคักแห้งเนี่ย น้ำไหลจืดจาดจืดจาดเลย เฮ้ยคักเนี่ย น้ำนี่ว่ามีอะไรสิได้ใส ตกลงมาตลอด อีสานฝรั่งขอบขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชม เขามาติดตาม มองเพิ่นเอาอันต้นไม้ใหญ่ออกเนาะพี่น้องจ้ะ นี่ เอาต้นไม้ใหญ่ออกแล้ว หากเพิ่นก็เอาออกอีสานฝรั่งสิมาขนไปใส่สวนครัวอยู่นี่พี่น้องใส่ต้นไม้อีสานฝรั่งอยู่เนี่ย ใส่ต้นไม้เนาะบ่ให้หญ้าเกิด ให้มันร้อนกันนี่มันหนาวโพด ดินมันเปียก อีสานฝรั่งก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตาม กดไลค์กดคอมเมนต์ให้อีสานฝรั่งแฟมิลี่ กดกระดิ่งดำในเด้อพี่น้องเด้ออีสานฝรั่งก็สิได้ มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่ง อีสานฝรั่งก็บ่มีหยังดอกมีแต่คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะล่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ